อุ๊ยท่านสสมาประกันตัวเหรอคะ
คือการประกันไม่ได้เป็นการการันตีว่าเขาถูกหรือผิดแต่การประกันเนี่ยก็เป็นการให้เขาได้ออกมาสู้คดี ถ้าสุดท้าย
หาอะไรแล้วขั้นตอนอยู่ในกระบวนการตอนไหนนะครับตอนนี้
ก็น้องรุ้งปนัสยานะครับถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะครับ การกระทำที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเนี่ยก็คือเป็นพฤติการที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแอดมินเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับโดยเพจเนี้ยนะครับได้มีการโพสต์เชิญชวนคนไปร่วมกิจกรรมคาร์ม็อบนะครับเพื่อขับไล่รัฐบาลพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับตอนนี้นะครับก็ได้ให้การปฏิเสธไปตลอดข้อกล่าวหาแล้วเพราะทางผู้ต้องหาเขาก็ยืนยันว่า 1 เขาไม่ใช่แอดมินเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับแล้วก็2เนี่ยนะครับการทำกิจกรรมเนี่ยมันเป็นเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ ถ้าเราไปดูประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 เนี่ยนะครับก็ได้เขียนไว้ชัดว่าถ้าได้กระทำไปโดยสุจริตหรือตามความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไม่ผิดมาตรา 116 นะครับก็ได้ให้การปฏิเสธไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในชั้นที่ทางพนักงานสอบสวนขอฝากขังไปแล้วนะครับเราได้ยื่นประกันตัวต่อศาลไปแล้วนะครับในวงเงินประกัน 35,000 บาทนะครับ ซึ่งคุณรุ้งเนี่ยถูกดำเนินคดีกับน้องผู้ต้องหาอีกคนก่อนหน้านี้นะครับที่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวไปก่อนหน้านี้ นะครับผมก็คิดว่าก็น่าจะ ได้ประกันตัวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ
พี่โกค่ะใช่
ได้ เอาที่ลุงสบายใจ
โอเคค่ะ
นะ
ค่ะหลัง จากนี้ในส่วนคดีความเนี่ยจะทำยังไงต่อไปอะคะขั้นต่อไปอะค่ะ
ก็คืออย่างนี้นะครับวันนี้ศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวนะครับก็คือประกันตัวด้วยเงินสด 35,000 บาทนะครับโดยใช้ เงินสดจากกองทุนราษฎรประสงค์นะครับสำหรับคดีความเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมีการต่อสู้คดีกันนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าการที่ประชาชนนะครับหรือโพสต์ข้อความดังกล่าวที่เขากล่าวหาว่ามีการกระทำความผิดเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของการใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นการยุยงปลุกปั่นที่จะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับศาลอาญาเองศาลอาญากรุงเทพใต้เองก็ได้เคยมีคำวินิจฉัยไว้เป็นแนวบรรทัดฐานไว้แล้วหลายคดี ซึ่งเราก็จะได้นำมาเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้คดีนี้ครับ
แล้วเนี่ยวันนี้ที่เราถูกจับเนี่ยเราไม่เคยได้รับหมายเรียกมาก่อนเลยนะคะแม้แต่ครั้งเดียวอยู่ดีๆมาก็เป็นหมายจับเลยแล้วก็มาบุกจับที่หน้าบ้านพักของพวกเราเองนะคะซึ่ง พฤติกรรมแบบนี้เราคิดว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับพวกที่เป็นนักเคลื่อนไหวแค่มี แนวคิดที่ต่างออกไปจากรัฐบาลอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณ ทุกครั้งที่มีการออกหมายเรียกในทุกคดีไม่ว่าจะเป็น116 112หรือว่าอย่างอื่น เราไปตามหมายเรียกทุกครั้งทุกนัดไม่เคย จะหลบหนีหรือว่าไม่เคยจะไปทำอะไรก็ตามแต่ว่าณวันนี้ เราคิดว่าเรื่องนี้มันต้องถูกพูดถึง นะคะเพราะว่ากรณีแบบนี้มันมีมาหลายเคสมากๆแล้วมันไม่ได้ถูกพูดถึงสักทีเพราะงั้นเนี่ย การกระทำแบบนี้มันจะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆถ้าสังคมไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาซึ่งมันเป็นปัญหาอยู่ณขณะนี้มัน คือการออกหมายจับเลยอะค่ะและการตั้งข้อกล่าวหาที่มันสูงเกินจริงมันมองไปอื่นไม่ได้เลยนอกจากการกลั่นแกล้งประชาชนหรือว่าการมีเจตนาที่อยากจะขังพวกเราเองเพราะงั้นเนี่ยเราก็อยากจะฝากทุกคนในสังคมช่วยติดตามประเด็นนี้แล้วก็ตัวรุ้งเองเนี่ยตอนนี้เรากำลังทำข้อมูลว่ามันมีกี่เคสมาแล้วตั้งแต่ชุมนุมปี 63 นะคะที่ นักกิจกรรมเองหรือว่าประชาชนทั่วไป ในคดีที่เกี่ยวกับการเมืองเนี่ยถูกออกหมายจับเลยโดยที่ไม่ออกหมายเรียกแล้วเราก็ เดี๋ยวจะนำมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนอีกครั้งค่ะเพื่อเป็น บทเรียนกันแล้วก็เพื่อเป็นวาระใหม่อีกวาระหนึ่งด้วยว่าตำรวจเนี่ยจะทำแบบนี้กับประชาชนไม่ได้ตำรวจควรจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดประชาชนควรจะแบบ มีเรื่องอะไรมาก็นึกถึงตำรวจเป็นอันดับแรกแต่ตอนนี้ตำรวจกลับกลายเป็นว่าพยายามจะทำตัวเป็น ศัตรูกับประชาชนหรืออย่างไรก็ไม่อาจทราบได้ว่าตำรวจดีๆมีเยอะและเราก็ขอบคุณมากๆและเราชื่นชมพวกคุณมากๆที่เป็นเช่นนั้น แต่ว่า ตำรวจคนอื่นเนี่ยที่ยังมี การกระทำแบบนี้อยู่เนี่ยหรือว่ารับฟังคำสั่งนายอย่างเดียวโดยที่ ไม่ได้กลั่นกรองผ่านสมองหรือว่าศีลธรรมอันดีในใจเลยเนี่ยแล้ว ออกมากระทำแบบนี้กับประชาชนทั่วไปรวมถึงเยาวชนเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะคะและต้องถูกปรับปรุงโดยด่วนให้ติดตามผ่านเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์การชุมนุมแล้วกันนะคะคิดว่าน่าจะมีประกาศมาเพิ่มเร็วๆนี้
อย่างล่าสุดทางกลุ่มทะลุฟ้าเองประกาศจะกิจกรรมวันที่ 25 นี้จะมีการคู่ขนานไปด้วยไหมครับ
ก็อยากให้เราติดตามแล้วกันนะคะยังไม่อยาก confirm เลยตอนนี้
ถามเรื่องน้องเพนกวินได้ไหมครับ อาการเป็นไงบ้างตอนนี้
เรื่องเพนกวินเข้าใจว่าตอนนี้น่าจะ เหมือนคล้ายๆกับเป็นลองโควิดก็คือมีอาการเป็นเอฟเฟกต์หลังโควิดอะค่ะ มีหอบอยู่แล้วก็ยังมีอาการปวดไมเกรนทุกวันตามที่คุณแม่ของเพนกวินเล่ามานะคะก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน เข้าใจว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยาที่รักษาตามอาการเลยนะคะที่มันตรงจุดเนี่ยก็ อยากจะฝากเหมือนกันว่าแบบเรื่องสุขอนามัยหรือว่าสุขภาวะของคนในเรือนจำเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วง นะคะ แล้วก็ทางเรือนจำเนี่ยเราเข้าใจว่ายังไม่มีการปรับปรุงเรื่องนี้เลย ก็อยากจะฝากทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็ฝากไปถึงราชทัณฑ์ด้วยว่าต้องปรับปรุงเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้โรคแบบ โรคจิตตามอยโรค วัณโรคอะไรเงี้ยมันก็มีการระบาดในคุกมาโดยตลอด แล้วมันก็ไม่ได้มีการแก้เรื่องนี้เกิดขึ้น ซึ่งที่เราฟังมามันก็ข่าวมาเป็นแบบ10 ปีแล้วหรือกี่ปีมาแล้วไม่รู้แต่ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย คือคุกอะค่ะ มันมีไว้กักขังอิสรภาพใช่ แต่มันไม่ได้มีไว้เพื่อลงโทษซ้ำซ้อนมากกว่านั้น คือการเอาเขาไปเสี่ยงติด โรคเสี่ยงติดไวรัส หรือว่าเสี่ยงตายในคุกทั้งๆที่โทษของเขาแค่จับเขาคุมขังเท่านั้นเอง
ตอนนี้ก็